จากลิเวอร์พูลไปต่อที่ทีมรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับล่าสุดนั้นโชเซ่ทางด้านของโรเบโต มันชินีครับกุนซือชาวอิตาเลียนของแมนซิตี้นั้นก็ออกมาแสดงความคาดหวังว่าทางด้านของศูนย์หน้าดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีนั้นจะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับสโมสรแห่งนี้ต่อไปครับ ความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรองจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับล่าสุดนั้นโรเบโต มันชินีก็ออกมาแถลงข่าวครับก่อนเกมพรีเมียร์
Yes, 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 Aston Villa is a good team.
ลีก วันเสาร์นี้ครับ ที่ทีมนั้นจะพบกับแอสตันวิลล่า
Aston Villa has a good manager, manager with a lot of experience.
ซึ่งกำลัง ดิ้นรนหนีโซน
In this moment, I think that uh,
ตกชั้นเหมือนกันครับโดยมันชินีบอกว่าการพบกับ วิลล่านั้นถือเป็นงานที่ยากครับถึงแม้ว่า
they deserve to, to stay up on the table.
ทางด้านของวิลล่านั้นจะ
It's like Liverpool.
พบกับความพ่าย แพ้
This moment is very difficult, but I think that they can improve.
มา ศูนย์ ต่อสี่ในเกมที่พบกับแมนซิตี้ในนัดแรกก็ตามครับโดยเขาก็บอกว่าวิลล่านั้นจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเมื่อได้ดาเรนเบนต์ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ
Darren Bent is a fantastic striker.
ที่ย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์ มาร่วมทีมครับซึ่งก็น่าจะเป็นงาน
He scored a lot of goals uh, in England.
หนักสำหรับแผงกองหลังของแมนเชสเตอร์
Uh,
ซิตี้
I think that uh,
ในเกมที่จะพบกันในวันเสาร์นี้เลยที เดียว
for, for us uh,
นอกจากนี้ แล้วมาชินี่ก็พูดถึงมาริ
it will be hard uh, Saturday because uh, Aston Villa with Darren Bent uh,
โอบาโลเตล ลี่ศูนย์หน้าดาวรุ่ง ของทีมครับที่มีข่าวว่าเริ่มไม่มีความสุขในอังกฤษและต้องการกลับอิตาลีครับโดยมาชินี่ก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่อย่างใดครับแต่ก็บอกได้คำเดียวว่าบาโลเตลลี่นั้นยังจำเป็นที่จะต้องสานต่อความสำเร็จของทีมและก็
improve a lot. For him, first, it's important that uh,
เพิ่มความสำเร็จรวมถึงทักษะลูก
he showed here
หนัง
his, uh, his talent,
จากการค้าแข้งในอังกฤษให้มากกว่านี้ครับซึ่งเขาก็เชื่อว่า
because uh, for uh,
ในอนาคตบาโลเตลลี่นั้นจะเป็นศูนย์หน้าอันดับต้นๆของวงการฟุตบอล
his future, it's important that uh, he can improve here,
โลกเลยทีเดียวครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ ซิตี้ ตอนนี้สถานการณ์
because here in this moment uh, is uh, the best championship in Europe,
ล่าสุดนั้นก็มี สี่สิบห้าคะแนน จากยี่สิบสามนัดตามหลังจ่าฝูงแมนเชส
and I think uh, will be very important
เตอร์ยูไนเต็ดสองคะแนนและก็แข่งมากกว่าสองนัดด้วยครับ
for him now.